สวัสดีค่ะ หนูเล็กคุณแม่ลูกสองนะคะ วันนี้จะพาทำไข่เจียวใบโหระพานะคะ นี่ค่ะ หน้าตาน่าทานไหมคะ เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยนะคะ หนูเล็กจะพาทำไข่เจียวใบโหระพานะคะ อย่างแรกไข่ไก่ค่ะ สี่ฟองค่ะ ใบโหระพานะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ ใบโหระพาค่ะ ซีอิ๊วขาว ผงปรุงรส พริกขี้หนูสดหั่นซอยค่ะ เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาตีไข่ก่อนนะคะ นี่ค่ะ ไข่ไก่ค่ะ เราตอกใส่ ถ้วยก่อนนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เราก็ตีค่ะ ไข่เจียวใบโหระพาแล้วนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ตีให้เข้ากันนะคะ นี่ค่ะ ใส่ผงปรุงรสค่ะ ซีอิ๊วขาวค่ะ พริกขี้หนูค่ะ หั่นซอยค่ะ ลงไปเลยค่ะ ตีค่ะ ตีให้เข้ากันนะคะ นี่ค่ะ ใครยังไม่ลองทำลองไปทำดูนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ ใบโหระพาเราใส่ลงไปเลยค่ะ ใครชอบเยอะก็ใส่เยอะนะคะ ใบโหระพา หนูเล็กชอบเยอะๆนะคะ อร่อยดีค่ะ นี่ค่ะ เราก็คนค่ะ ให้ใบโหระพาเข้ากับไข่ที่เราตีไว้นะคะ นี่ค่ะ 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 ใบโหระพาเราก็เข้าแล้วนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราไปทอดเลยนะคะ นี่ค่ะ เราเสร็จแล้วค่ะ นี่ค่ะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปแล้วนะคะ รอให้น้ำมันร้อนเลยนะคะ แล้วเราก็ค่อยเอาไข่เจียวที่เราใส่ใบโหระพา ไข่เจียวใบโหระพาลงไปเจียวนะคะ นี่ค่ะ เราตีครบแล้วนะคะ นี่ค่ะ ค่ะตอนนี้ไข่เจียวเราเอ้ย น้ำมันเราร้อนแล้วนะคะเราก็จะนำไข่เจียว ไข่ที่เราตีกับใบโหระพาลงไปทอดเลยค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ใครชอบใบโหระพาเยอะก็ใส่เยอะๆนะคะนี่ค่ะ เดี๋ยวเขาก็สลดนะคะนี่ค่ะเราก็เกลี่ยๆหน่อยนะคะ นี่ค่ะ ใครยังไม่เคยทานลองไปทำทานดูนะคะอร่อยมากเลยค่ะไข่เจียวใบโหระพาค่ะ ค่ะ เห็นไหมคะสีสัน นี่ค่ะไข่เจียวแล้วนะคะ เราให้เหลืองเลยนะคะ ให้ฟูเลยนะคะนี่ค่ะเห็นไหมคะ ฟูกรอบเลยค่ะ เรารอให้เหลืองนะคะเราค่อยกลับทีเดียวนะคะ หอมกลิ่นใบโหระพามากเลยค่ะใครยังไม่เคยทานลองไปทำดูนะคะอร่อยมากเลยค่ะไข่เจียวใบโหระพาเรานะคะ นี่ค่ะ เราเอาให้เหลืองกรอบเลยนะคะเราค่อยกลับทีเดียวนะคะ ค่ะ ตอนนี้ก็ได้แล้วนะคะหนูเล็กจะกลับแล้วนะคะนี่ค่ะ ค่ะ เห็นไหมคะสีเหลืองไหมคะน่าทานไหมคะ หนูเล็กก็จะทำให้ กรอบทั้งสองฝั่งนะคะหนูเล็กค่อยเอาออกนะคะนี่ค่ะ ค่ะ ไข่เจียวใบโหระพาค่ะ ใครยังไม่เคยทานลองไปทำทานดูนะคะ จะบอกว่าอร่อยมากเลยค่ะ ค่ะเดี๋ยวหนูเล็กจะกลับอีกรอบหนึ่งนะคะนี่ค่ะ ไหมคะ สีสันเห็นไหมคะน่าทานไหมคะไข่เจียวเราค่ะนี่ เดี๋ยวเราก็ใส่จานได้เลยค่ะ เราก็ปิดแก๊สนะคะ ไข่เจียวใบโหระพาเราสุกแล้วค่ะ เราปิดแก๊สเลยค่ะ แล้วเราก็ตักใส่จานนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ค่ะ ไข่เจียวใบโหระพาเราค่ะ เห็นไหมคะ น่าทานไหมคะ สีสวยเลยค่ะ นี่ค่ะ เหลืองอร่อยมากเลยค่ะ ไข่เจียวใบโหระพาเราเสร็จแล้วค่ะ มาทานด้วยกันค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้หนูเล็กคุณแม่ลูกสองด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ